สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในแมปที่ชื่อว่า อะไรนะ ชื่อไม่ได้อะเอิมเล็บเออ Valentine Tower นะครับค่ะวันนี้ก็ผ่านมานานแล้วแหละ แต่อยากเล่นนะ สวยดี ชอบด่านแบบนี้เนาะเหมือนแบบเป็นแบบสวยๆนะคะ โอเค
ชาร์จไว้อย่าเล่นชาร์จทิ้งไว้
แต่หัวใจนี่ก็สวยเหมือนกันเนี่ย
แล้วแม่ก็ต้องชาร์จด้วย
โอเค วิตกไม่เป็นไรนะแค่นี้
แม่เอาสายสีดำของพี่ของน้องไปชาร์จ ไปเสียบปลั๊กตัวนี้มาให้แม่
โอ้โหค่ะ
อืม
โอ้ย
เสียบปลั๊กตัวนี้มาให้แม่ดิ แล้วเอาผมเอาตัวนี้ไปชาร์จ เอาตัวนี้มาให้แม่ เอาปลั๊กนี้เสียบไปเสียบนี่
ถ้าใครผ่านดูคลิปนี้อ่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อ
อ่ะ
เดี๋ยวจบก่อนนะ แล้วก็กดติดตาม โอเค
แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบ ไม่ต้องดึงไปขนาดนั้นอ่ะโยนมาให้แม่
นี่คนไทยไหมไปแล้วนะทุกคน เนี่ยมียูทูบเบอร์กันนะเนี่ย
เสียบข้างล่าง อ่ะ
ฮะ เฮ้ย พูดไม่เพราะเลยพูดได้ไงเนี่ย โอ้พูดไม่เพราะเลยอ่ะ โอเค โอเค โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 คนอะไรไม่หมุนตามเลยเนาะแต่ตรงนั้นหมุนตามอะ ไม่มีชุบบ้าเลยเหรอไม่มีชุบด้วยอึ๊บโอเค จะมีชุบบ็อกใส่ก็ได้นะอะสมมติว่าใส่ชุบบ็อกอยู่ด้วยกันนะ อึ๊บโอเค เออ พอเกมบั๊กแบบนี้ไม่เป็นไรเกมแล้วก็ยังดีกว่าเกมไม่บั๊กนะ ถ้าไม่จะเกมบั๊กแต่เราก็ต้อง ออปปี้แค่ ฮึบ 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 ฮึบไม่ต้องผสมจีนแค่ ทินเมจะไม่ผ่าน เออ แต่โบโซเวียตคืออะไรเนี่ย สงสาร
น้องกดดูพี่คลิปที่พี่เคยดูคลิปหน่อยดิ
ไม่เอาอ่ะ <laughs> ถ้าคิวอยู่ค่ะ ฮึบ มาถึงค่ะ ทุกคน ยังไม่คงไม่เห็นใช่ไหม <laughs> เขาหากันแล้วเหรอ ตอนนี้หมุนได้ตัวเดียววะมันถึง Gonna wait theมา
จะ เก็บเอาความ
let the world and and the start to amateur ฮึบ ฮึบ โอเค ไม่เป็นไรตกไม่เป็นเลยนะครับ ชื่อ แล้วก็กลับไปด่าด้วยต่อ ฮึบ โอเค นี่ขยับได้แล้ว ฮึบ ฮึบ โอเคเราสู้ ฮึบ ฮึบ โอ้ย โอเคแค่ตอนเลยเนาะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ราคาขายกันอยู่แปดพันบาท ถ้าคุณบิวรับพี่จะให้พิเศษเหลือเจ็ดพันห้าได้อยู่ แรงกว่าค่ะ ชัวร์ค่ะ
โอเคฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเค
ขนาด เอ่อ ตัวนี้น่าจะยาวกว่านิดนึง
โอเค
อ่า ประมาณนี้แหละ
อุ้ยหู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 
ไม่มีค่ะอยู่ที่โรงงาน ว่าโรงงานเขาส่งมาให้ดู
เกือบตก ฮึบ
เพราะว่าเวลามีของเข้าใหม่เขาจะส่งมาให้พี่ดูว่ามีตัวไหนมั่ง
ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค
อืม
ฮึบ
ใช่เพราะว่า อ่า วัตต์เต็มมันอยู่ที่เจ็ดพันอ่ะ อาร์ เอ็น อ่ะ
ฮึบโอเค
พี เอ็กเขา เขาเอาเข้ามาอยู่
ฮึบ มีมีการ
แต่ว่าซื้อกับ พี
หมุนด้วยเนาะ
แต่ว่าซื้อกับพี
ขอดูยากนิดนึง
เอ็กไม่ได้แพง
ก็ ดูความร้อนนิดนึงเนาะ
ดี วี
ฮึบ
แปดพันวัตต์เต็มมันจะอยู่ประมาณ
โอ้ย
หกพัน
ไงไง
ประมาณหกพัน ห้าถึงหกพัน
ตัวนั้นเราจะใช้เป็นคิดแล้วกัน
เพราะอันนี้ยังไม่เขาไม่ยังไม่มี ยังไม่มีใครได้ เคย บอกตรงๆว่าพี่ยังไม่ได้เคยเล่น <laughs> มีแต่ลูกค้าที่เขาเล่น
โอเค
มันไม่ได้กว่าเพราะว่าอ่า ที เอ็ก เขาไปรีวิวมาแล้วว่ามัน มันได้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ดูทีมัน อาร์ เอ็ม เอส วัตต์เต็มมันจะอยู่ที่
โอเคจะไปด่านที่สองไปแล้ว
เอ่อ เจ็ดพัน ที เอ็ก เข้าไป
เราไปล็อกด่านที่หนึ่งนานมาก
รีวิวมาแล้ว อ่าเนี่ยเขาวัดมาแล้วนี่ไง แล้วก็มันจะที่หนึ่งโอห์ม
โอเค
อ่า โหลดที่หนึ่ง
อุ้ย
ใช่แปดพันก็หนึ่งโอห์มไม่ใช่ศูนย์จุดห้าศูนย์จุดห้าจะอยู่ในมือ
เกือบตาย เอาใช่เอาเอาตัวไม่ต้องตัวนั้นหรอกตัวนี้แหละ
เพราะว่าถ้าเป็นพวกแอมบาบาจีนนะพูดง่ายๆบาจีนนะจะอยู่ที่อยู่ที่หนึ่ง
สวยสุด โอเคค่ะ
หนึ่งโอห์ม
ตรงนี้แหละ
อาร์ เอ็ม เอส มันเต็ม
ชีสตรงนี้นะ
อาร์ เอ็ม เอส เต็มคือวัตต์เต็มมันที่เจ็ดพันวัตต์ ที เอ็ก เข้าไปรีวิวเรียบร้อยแล้ว
ชีส
พี่โทรหาต้นอยู่
แล้วค่ะ
ราคาของเขามันสูงปรี๊ด
โอเค
จับต้องไม่ได้เราไปต่อไม่ได้
มันทะเลาะกับเราที่หนึ่งนาน
อันนี้อันนี้เป็นที่โรงงานส่งให้ดู
มาก
เพราะว่า Lazada Shopee ขายอยู่ที่แปดพันห้า
เห็นว่านานจริงๆนะ ก็ ไม่ได้ขอรักขนาดไม่ได้ขอรักขนาดนั้นนะคะ
ได้เข้าไปดู
กันต่อเลยค่ะ
เนี่ยพี่
คนต้องใส่เสียงเพลงดีไหมอ่ะ
มันเพิ่งเข้ามาไง อีกโรงงานนึงยังไม่มีของนะที่โรงงานเนี้ยได้ของมาเขาเอา
บางทีการตัดต่อ อาจจะมีการใส่เสียงเพลงบ้างเนาะ
เขาส่งมาให้พี่ดูเมื่อวานนี่เอง เนี่ยเขาขายกันอยู่แปดพันสี่แปดพันสี่เก้าสิบแปดพันห้าประมาณ
ก็จะตอนเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องสนุกต่อไปแกขอให้คิดฝันดีก็พอแล้ว
ลาซาด้า
ถ้า
ตัวนี้อ่าเนี่ย
ต่อก็บางทีอาจจะเหนื่อยนะ
เนี่ยบอกเลยค่ะแพงกว่ารีวิวแปดพัน
เหนื่อยแหละ
ดูดิดูเทียบดูเทียบกันดิ
อาจจะถามบางคนอาจจะถามว่า
มันแปดพันมัน
ทำคลิปเหนื่อยไหมคะ
อ่าดูดูไส้มันดิ
เหนื่อยค่ะ
มีแปดพันจะเล็กกว่า แล้วดูไส้มันสิอันนี้มันมันสี่หม้อแปลงนะ
อุ๊ย นะปึ๊บ โอ้โหโอ้ทำไมต้องตายเนี่ยขอตอบแท็บ
อืมแต่ว่าเขาไปวัด
ไปดานนั้นด้วยแล้วกันที่ผ่านนานมาแล้วนะคะ
ถ้า เพราะว่าจะไม่ไม่ราคาไม่ดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวตัดราคามันไม่ดี
ที่
อันนี้รับประกันหกเดือน
เหนื่อยนะ เราจะต้องนานทำคลิป
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่หมายว่าจะจะไม่
เหนื่อยเนี่ย
<coughs> เพราะว่าลูกค้าไปทราบว่า
ปึ๊บ
ไอ้
ปึ๊บ
ต่อไม่เป็นก็มีไม่
โอเคฮึบ
ไม่แบบทำไม่เป็นอ่ะ
ปึ๊บ ได้ยินเสียงไหม
เราสลับขั้วมา
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเล่นกับใครหรอก
อ่าแต่เขายอมรับว่าเขาต่อมาดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไปออกเกมเข้าใหม่
อ่าถ้าถ้าอย่างยอมรับก็ใช่แต่บางคนไม่ยอมรับไง
เราไม่ต้องการเพื่อนเราต้องเราต้องการ
มันไหม้มาขนาดนั้นมันต้องไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่าเขาจะต้องเขา
ชัยชนะ
test ออกก่อนอยู่แล้วก่อนออกมาส่ง
เนี่ย
test อยู่แล้ว
นั่นเหรอ
test จากโรงงานไง อ่าได้เจ็ดพันห้าแต่ว่าเจ้าเนี้ยพี่จะผ่อนให้ไม่ได้
เดี๋ยวอย่าบุญดิ โอ้ย
ตัวนี้มาแรงมาก
ทำไงต่อเนี่ย
ตัวนี้คือโอนได้อย่างเดียวเพราะว่าต้องโอนเงินให้โรงงานมันจะไม่ได้ให้โรงงาน โรงงานเนี่ยโอนได้อย่างเดียว
โอเค
ผ่อนไม่ได้
อุ้ย
มันไม่ใช่โรงงานที่พี่ ไม่ใช่งานโรงงานลูกพี่ไง มีอีกโรงงานหนึ่ง
ทุกคนคะ
โรงงานที่ก็จะเป็นจำนวนต้องต้องเอาจำนวนเยอะถึงจะได้ราคา
เราวันนี้ค่ะเราไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปเนาะ ก็ยังไม่ลาไปก่อนนะ
ถึงจะได้ราคาเนี่ย
แต่ไม่อยากให้คลิปยาวเฉยๆสำหรับวันนี้นะคะ
อ่า หมื่น หมื่นวัตต์ลังหนึ่งก็จะมีประมาณสองตัว
ก็ลาไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ
เราต้องเราต้องเอาจำนวนเยอะ
สำหรับวันนี้ค่ะตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันนะคะบ๊ายบายจุ๊บค่ะ
เจ้าเนี้ย เพราะพี่จะสั่งทีหนึ่งอย่าง
จุ๊บค่ะค่ะบอกคลิปไปมันถึงยังไม่ไปนะ
อย่างดอกพี่สั่งทีสองร้อยคู่อะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะได้ราคา
คิดถึงกู
อ่าได้ราคานี้แหละคุณดิวเต็มที่เจ็ดพันห้า
บ๊ายบายค่ะจุ๊บทุกคนบาย
เขาขายกันอยู่แปดพันห้าแปดพันสี่เก้าสิบแปดพันห้าพี่ก็จะลงไปประมาณแปดพันสี่เนี่ย
บายจุ๊บจุ๊บ
พี่จะลงขายเนี่ยเพิ่งมาถึง
บายค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้แบ่งจ่ายไม่ได้ค่ะคุณมาแรงมากแล้วพี่ก็